สวัสดีครับ ผมโจ้ Hypetech นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการสมัครใช้งาน Apple Music Free กันนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ Free หก เดือนเนาะ เราก็เข้ามาตรงที่ Setting ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Apple Music เนาะ กดเข้ามานะครับ ก็หาคำว่า Join Apple Music เนาะ แล้วก็กด จะเจอว่าอันนี้มันจะมีฟังก์ชันให้ใช้งาน Free อยู่ หก เดือนนะครับ ถ้าเสียเงินก็คือเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ซึ่งเงื่อนไขที่เราจะสามารถใช้งานได้ Free หก เดือน เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้นะครับ อันนี้เขาก็จะบอกเนาะว่าหมดระยะเวลา หก เดือนก็คือเดือน April ปีหน้านะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ที่เราจะเริ่มเสียเงิน ถ้าใครไม่ใช้ต่อก็คือจะต้องมาทำการยกเลิกก่อนหมดเวลา หก เดือน Free นะครับ แต่ว่าถ้าใครจะใช้ต่อก็ปล่อยไปได้เลยครับ เพราะว่าเขาจะทำการ renew ให้ใหม่เองโดย auto นะครับ อันนี้ก็ทำการ Subscription ไปเนาะหลังจากนั้นนะครับก็ตัว Apple Music ก็จะถามประเภทเพลงที่เราชอบฟังนะครับ ว่ามีประเภทไหนบ้างพวกไทย Music คลาสสิก อินเตอร์ เคป๊อป อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เลือกที่เราใช้งานไปเนาะหลังจากที่เราเลือกประเภทของเพลงที่เราชอบฟังไปแล้วครับ ต่อไปเขาจะดึงชื่อศิลปินขึ้นมาครับ ที่อยู่ในหมวดเพลงนั้นๆที่เราเลือกไปเมื่อกี้ครับ ที่ผมเลือกไปก็เป็นพวกไทย Music กับอินเตอร์นะครับ เขาก็จะขึ้นศิลปินขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไว้เพื่อให้เกิดความง่ายในการฟังเพลงนะครับ เพราะว่าเขาจะขึ้นมาให้ auto เลยไม่ต้องทำการ search เนาะหลังจากนั้นก็เรียบร้อยครับ จะสามารถใช้งาน Apple Music ได้ครับ นับตั้งแต่วันที่เรา Subscription วันแรกก็คือที่สมัครเข้าไปเนาะ เป็นระยะเวลา หก เดือนนะครับ สำหรับใครที่มีอุปกรณ์ device หูฟัง แล้วก็เงื่อนไขที่เข้าข่ายที่สามารถใช้งาน Free ได้ก็อย่าลืมมาสมัครกันนะครับ มีเวลาอยู่ เก้าสิบ วันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The HYPETECH ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ